โอ้ถ้าเคี่ยวเกินไปน้ำมันเกิน ก็ลดน้ำลง
ก็ลดเบาลงก็คิดว่างั้นนะ
อ่า อันนี้บ่มีตำราเลยครับบ่นะ
บ่
ศึกษาด้วยตนเอง
ศึกษาด้วยตัวเอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวสวนทุเรียน นะครับโอ้โห ผมว่างเว้นการทำคลิปไปสักหลายวันนะครับ ก็กำลังทำระบบน้ำให้กับสวนมะยงชิดแล้วก็ทำรั้วหลังบ้านด้วย วันนี้ขึ้นขึ้นมาตรง สวนทุเรียนของลุงชอบ นะตีนเขาเนี่ยครับตีนเขาใหญ่ ปีที่แล้วโอ้ได้ไปหลายตังค์ ส่วนปีนี้เป็นยังไงเนาะ เป็นยังไงปีนี้มัน คือเงียบๆเงาๆแท้ละเจ้าของอะ
<laughs> มันบ่ ข่อยอยากออก
มันค่อยยักออกอยู่
เออ
เดือนนี้นะช่วงเดือนเนี้ยเนี้ยครับว่ากำลังออกเลยครับว่า
อืม
ปลายพฤกลางกลางพฤธันวาเนาะ
น่าจะออกรุ่นนี้ละ น่าจะออก หมดละ
โอ้โหนับต้นได้ทีเนี่ย ที่เป็นดอกนะ นอกจากอีเป็นดอกจำนวนน้อยต้นถ้าบอกบอกกี่ต้นเนาะ แต่นี่ก็บ่นำบ่ได้หมายถึงว่ามีติดทั้งหมด
บ่ บ่ได้ มันต้องเอาออกอ่ะ เดี๋ยวไปเด็ดดอกทิ้ง ยังไม่ได้แต่งเลยนะ
อืม
ต้องแต่งดอกทิ้ง
ทางทางที่เขาก็ให้ปุ๋ยให้ยาตามปกติที่ผ่านมาใช่ป่ะ
อ่า
แบบเดียวกับปีที่ผ่านมา
แบบเดียวกัน
สาเหตุพอฮู้บ่มันเป็นยังมันยังบ่ค่อยอยากติดปานใด
อากาศมันบ่เย็นมันร้อน
อากาศร้อน เอ๊ะการเตรียมตัวเอาทำดอกทุเรียนเนี่ยตั้งแต่เริ่มเดือนเดือนยัง
เตรียมใบเตรียมหยังก็ มิถุนา
เริ่มตั้งแต่มิถุนาตี
เริ่มเป็นมิถุนาเริ่มทำใบ
ทำไมคือ ใช้พ่นยาตีหรือไม่ยัง
พ่นยากับปุ๋ย
มันมีสูตรของมันอยู่
รู้ของมันมีอยู่
อันนี้ส่วนเจ้าของสวนทุเรียนโดยทั่วไปเขาก็รู้เนาะ
รู้
รู้ว่าแต่ละส่วนมันก็ใช้บ่คือกัน แต่จุดประสงค์ก็คือว่าทำดอกเอ้ทำใบทำซ่านทำปุ้ย
แม่น
แล้วส่วนที่เขามากักน้ำเด็ ช่วงใด
ก็บ่ได้กักนะ
อันนี้บ่ได้กักเลยตี อ้าว
ก็ก็สองสามมื้อก็ให้ มันแห้งแล้วก็ให้
อืมแล้วยอดก็บ่ออกเลย
บ่
เอ๊ะแต่ว่าบางส่วนเขาว่าก่อนอี เอาดอกนี้เขาอีกกักน้ำ
อืม
ทำความสะอาดโคน
บ่เคยกักจักเทื่อปีที่แล้วก็บ่กักปีที่แล้วนี่ออกเพียบก็บ่เห็นกัก
ตี ตี
บ่เคยได้กัก
เมื่อเท่าที่ฮู้ที่เห็นมานะ ก่อนก่อนที่ ก่อนที่เอาดอกนี้เข้าอี แต่งโคนให้งาม
นี่ก็
งามมาเถอะเขาจะทำให้สะอาด
นี่ก็กวาดออก
เออแล้วพอ พอจักพักนึง
ยานเสือหลา
เออยานเสลาแล้วค่อยค่อยค่อยเอาอันนี้นะ ลิคะแนง
อันนี้อีหำอันนี้มันอีหำกิ่งเนี่ย
เออเนี่ยค่อยเข้า
จงไว้อยู่เนี่ย
บอกว่าเสือนี่ค่อยลิคะแนงนี่ออก
เออ อ่า
ออกเสร็จแล้วพอคะแนงนี้มันแห้งถ้าพอแห้งแล้วค่อยกักน้ำเลย
นี่เอากิ่งมันนะ
ตี
นี่แต่งอย่างบหันได้โยงกิ่งลงเห็นนะ
อืม
กิ่งมันบ่มีเลยเนาะเขาก็ต้องเอาทดแทนลองมึง
อืม จุดประสงค์ที่การกักน้ำนี่คือ กักน้ำกักปุ๋ยบ่ให้ยอดอ่อนออกครับบ่
ให้มันเครียด
อืมเครียดแล้วก็ออกดอก
มันเครียดมันมันอีตายมันก็รีบออก
เออมันก็เป็นธรรมชาติของมันเนาะ
ธรรมชาติมันมันกลัวตาย
ทั้งหมดเก้าสิบต้นใช่ป่ะ
เขาสิบต้น
เราได้นับเบิ่งได้อย่างว่ามันที่ติดดอกนี้จากต้น
ห้าสิบหกสิบนี่ ไม่ได้นับจากที
โอ้อย่างห้าสิบหกสิบอยู่
ประมาณ
แต่ก็บ่ดกคือปีกายใช่ป่ะ
บ่
อ่าบ่แน่เด้ออันการที่ดกๆนั้นก็บ่ใช่ว่าอี
เมียน บ่ได้หมดหรอก นี่ก็ ลายอยู่ ต้นนั้นมั้ง
โอ้โหไปเบิ่งต้นนั้นดู
<laughs> ยังไม่ได้แต่งจากต้นไม่ได้แต่งเอาอันนี้ออกยังมันติดอยู่กลางต้นขึ้นไปเลยอ่ะข้ามเลย
อืม
ข้างล่างไม่ยอมออกอ่ะ
เอ๊ะอันนี้มันเป็นจังไดสาเหตุอะต้นเนี้ย
เสือหลา
เจอสลาในฟื้นแล้วอย่างนี้
ก็ว่ามันฟื้นนะ
ทุ่มยาอย่างเหรอ
ยาเสือหลา ลาดขนต้นแดงยังแดง
ยาสลาลาด
นี่พวกโซนนี้นะออก มันอยู่
ส่วนนี้ออกดีตี
ดีอยู่
คุณผู้ชม มันจะเป็นป่าหินอย่างเงี้ยนะครับป่าหินหินภูเขานะครับ หินภูเขา มันก็จะรักษาความเย็นความชื้นได้ดีทุเรียนชอบ โอ้โหต้นนี้มันมีอยู่ปลายคนนะเนาะ
เออมีครึ่งต้นขึ้นไปครึ่งนึงมา อีต้นนี้ให้ กลางต้นขึ้น มีกลางต้นขึ้นไปนะ
เออ
กิ่งลางไม่ยอมออกกันนะ
ตอนนี้คือปุ้ยนี่ยังให้อยู่ตี
บอกให้
ฮะ
บอกให้
งดปุ้ยครับบ่แต่น้ำให้
แต่ที่อันออกดอกนี้ให้ให้ปุ้ยไปเลยนะ
โอ้ที่ที่พอออกดอกนี่ให้ปุ้ย
ดึง ดึงยอดออก ดึงยอดออก
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้มันยอดอ่อนมันออกอยู่
ให้ยอดอ่อนออกก่อน เป็นลูก
โอ้มันมีเทคนิคอยู่
แกทดลอง
ทดลองทีนะ
<laughs> ทดลอง มันย้ำไปแตกตอนเป็นลูก เลยดึงก้อนเลย
แต่ผมก็ไม่ประสีภาษานะครับบางที ก็มีหลายคนที่คอมเมนต์มานะครับ การตั้งคำถามอะไรต่างๆให้เป็นขั้นตอนจังหวะอะไรยัง ยังไงนะจริงๆผมก็ยอมรับนะครับว่ามันไม่ค่อยสันทัดสักเท่าไหร่ มีความคิดยังไงก็ถามไปอย่างนั้นนะครับแล้วก็ เอาเป็นว่าถ้าสนใจอยากจะสอบถามหรือแนะนำ ก็ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมขึ้นให้นี้นะครับก็คุยกับเจ้าของสวนโดยตรงก็ได้ นะครับไม่ต้องผ่านผมก็ได้นะครับ ว่าผมจะให้คำตอบที่ถูกต้อง ก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าผมก็เรียนรู้ ที่เรียนรู้นี่ก็คือของผมก็มีทุเรียนปลูกไว้หลังบ้าน ผมอาศัยว่ามา เที่ยวสวนนั้นสวนนี้จุดประกาย มาให้กำลังใจตัวเองนะครับ บางทีก็ไปดูว่าเขามีปัญหา ของทุเรียนต้นทุเรียนใบทุเรียนดอกทุเรียนอะไรยังไง เพื่อที่จะไป ขโมยความรู้เขาแหละสอบถามถามไปเรื่อยๆ
ยอดกำลังออกดึงดึงยอดออกแล้ว ดึงให้มันเป็นก้อนติดลูก
โอ้อันการการดึงดึงยอดนี้ให้ก้อนเป็นลูกตี เพื่อไม่ยังจุดประสงค์
เพื่อบอกให้มันไปแตกตอน เป็นลูก
ตอนลูกใหญ่
ให้มันออกก่อนให้มันแตกออกก่อน
โอ้ถ้า ถ้าลูกใหญ่แล้ว ถ้ามาออกดอกตอนเออติออกยอดตอนนั้นพอดีเลยตี
หล่น
โอ้ เอาไม้ดูว่าแสดงก็ คือตอนนี้มันออกดอกครับบ่
ออกดอก
การให้น้ำให้ปุ๋ยนี่คือยังไงจากมือยังไงยังไง
ก็ดูขวาดูลูกมัน
อืม
ถ้าเคี่ยวเกินไปก็เกิดน้ำเกิน
โอ้ถ้าเคี่ยวเกินไปน้ำมันเกิน ก็ลดน้ำลง
ก็ลดเบาลงก็คิดว่างั้นนะ
อ่า อันนี้บ่มีตำราเลยครับบ่นะ
โอ้
ศึกษาด้วยตนเอง
ศึกษาในตัวเอง
มันก็ไม่เหมือนกับอยู่ทางภาคใต้จันทบุรีระยองอันนั้นเป็นมืออาชีพแล้วนะครับ
มือสมัครเล่น
ก็
<laughs> เรามือสมัครเล่น
อันนี้ก็มันยังเป็นของใหม่อยู่นะครับที่ อำเภอวังโป่งอ่าที่นี่ผมลืมบอกไปนะครับคือเขตของ บ้านวังสะพุง ตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเดี๋ยวบอกสถานที่ก่อน ก็ในเขตนี้ก็ยังเป็นของใหม่นะครับคนที่ปลูกมา เอ่อเริ่มต้นเดิมทีเริ่มแรก ก็ตอนนี้เขาอายุได้สิบ สิบห้าปีนะครับสวนทุเรียน เอ่ออย่างของคุณศรีนวลเนี่ยสิบห้าปี นะครับแต่ก็ได้ระดับ มืออาชีพที่มาจากทางภาคใต้นะครับ นั่นก็ประสบผลสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่นอกนั้นก็จะเป็นสมัครเล่น ในเขตอำเภอวังโป่งเราก็ที่อยากจะแนะนำก็คือมีสวนลุงยาวซับเปิบนะครับ อันนี้ก็ระดับ แกก็ศึกษาจาก YouTube บ้างจาก ผู้ที่ มีความชำนาญในการทำทุเรียนนะครับ ศึกษาด้วยตนเองบ้าง แกก็ประสบผลสำเร็จ มาได้ระดับ สูงทีเดียวนะครับ ในโซนนี้นะครับก็จะมีหลงลับแลอยู่สิบต้นนะครับติดดอก แต่ก็อย่างว่านะครับจะติดน้อยกว่าปีที่ผ่านมา อร่อยนะครับผมได้ชิมดูแล้วอร่อย น้ำลำห้วยธรรมชาติเลยนะครับ ใสเจ้า เอาหินมาเรียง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 ทำเป็นฝาย น้ำล้นเล็กๆเนี่ยตรงนี้ เหลือแหล่เหลือใช้ ผมนึกบอกว่าเรื่องน้ำ ตามคำเจ้าของสวนเขาบอกไม่มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ เหลือเฟือ นี่เลี้ยงห้อย
ยังห้อย
ห้อยห้อยไม่ยัง
ห้อยคม
โอ้ห้อยคมมาเลี้ยงไว้ ความสุขอยู่กับสวน หาได้ยากนะครับต้องใจรักใจชอบจริงๆคนที่รักสนุกสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ คงคงทำสวนไม่ได้แล้วครับห่วงเพื่อนๆอันนี้ เขาเรียกว่ามาอยู่ แบบสันโดษ มี ต้นผลไม้รากไม้ เป็นเพื่อน เอาจริงๆนะบางทีเราก็พูดคุยกับผลไม้เรา เมื่อไหร่จะโตสักทีเมื่อไหร่จะออกลูกสักที ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ปีกายนี่ก็ยังรู้จักรู้ปีกายนะบ่กิโลก่อนเนาะปีกายเลยเนาะ
นี่หลงลับแลนะครับ อ่าใครจะจองก็มาจองนะครับตามเบอร์โทรศัพท์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอนทองหรือหลงลับแล ของลุงชอบนะครับ
จริงจริงนั้นยาวยัดเลยบ่
อืม
เอาไว้ให้หมดเนี่ยไว้คำไว้
จริงๆเอาไว้เยอะได้นะครับเพราะว่าไอ้หลงลับแลนะลูกมันเล็ก เต็มที่เลยก็ ประมาณสักโลแปดหรือสองโลประมาณนี้นะครับ โอ้ต้นนี้เยอะ